มากันเล่กันอีกเรื่องการท่องเที่ยวค่ะไปคอนนะคะใครไปคอนในก้อนเขาว่าคอนนี่เป็นเมืองรองนะพี่บ่าวเกลี้ยงแต่ว่าตอนนี้ค่ะชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ดีใจนะคะที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญ
ครับ อืม
จังหวัดนครศรีธรรมราชเลือกเป็น1 ใน 10 จังหวัดเมืองรองที่จะยกระดับจากเมืองรองสู่เมืองหลักในปี
อืม
2567 กระตุ้นการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจค่ะ หลังจากที่ประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชทราบข่าวว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเตรียมปั้น 10 เมืองรองนะคะเป็นเมืองหลักโดยหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะรวมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมเปิดตัวโครงการใหม่ผลักดันเมืองรองที่มีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจทางมิติการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวให้เป็นเมืองหลักค่ะสอดรับกับแผนของททท.ในการกระตุ้นการท่องเที่ยว365
อืม ครับ อืม
วันเที่ยว55 เมืองรองในปี 2567 นี้แหละสำหรับรายชื่อจังหวัดเมืองรองนั้นมีจังหวัดในมั่งนะคะก็มีจังหวัดแพร่ลำปางนครสวรรค์นครพนมศรีสะเกษราชบุรีกาญจนบุรีนครศรีธรรมราชตรังและกาจันทบุรีค่ะโดยประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะคะ
ครับ ครับ
ที่จังหวัดเนี่ยได้รับคัดเลือกส่งผลต่อเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวจะได้ไม่ซบเซานักท่องเที่ยวก็ได้เข้ามามากขึ้นนะคะทำให้เกิดการอยู่ดีกินดีนะคะจึงขอบคุณไปยังรัฐบาลค่ะที่เห็นความสำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวเราไปฟังเสียงประชาชนกันค่ะ
ได้ค่ะพี่เพราะว่าเราก็อยากให้มีคนแบบมาท่องเที่ยวที่ในวัดพระธาตุเพราะว่าจะได้ช่วยแบบส่งแบบการขายของจะได้ขายดีขึ้นใช่ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นขนมลาก็จะดังอยู่แล้วก็อยากให้แบบว่าขายดีมากกว่าเดิม ปกติก็จะมีแบบว่าคนก็จะไปไปมามาเยอะมาเที่ยวเยอะอะไรประมาณเนี้ย ถ้าว่ามาที่นี่ก็ต้องเป็นขนมลาอย่างเดียวเลย เพราะว่าที่นี่ก็ขนมลามันจะเป็นขนมดั้งเดิมอยู่แล้ว ส่วนมากก็ถ้าว่ามีคนมาก็ส่วนมากก็จะซื้อขนมลาหมดเลย เพราะว่ามันเป็นของดังของเมืองนครหรือว่าของวัดพระธาตุ
รู้สึกก็ดีใจภูมิใจที่นายกยังคิดถึงพวกใต้ <laughs> พวกนครศรีธรรมราชก็ดีใจภูมิใจมากถ้าอย่างนั้นก็ดีลูกหลานก็ได้มีเงินกินเงินใช้กันตอนนี้มัน เศรษฐกิจไม่ดีเลยขายไม่มีคนเลยบางวันบางคนไม่ใช่ได้เดิมนี่ได้มั่งเล็กน้อยงั้นน่ะพอได้ซื้อกับข้าวกินแต่ว่ามันต้องทำเพราะเราอาชีพอะนะถ้าเขาผลักดันอย่างนั้นก็ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณ บอกไม่ถูกว่าอย่างนั้น
ดีดีดี มันก็ได้มีเพิ่มยอดขายเพิ่มยอดขายเพิ่มลูกค้ามีการท่องเที่ยวเข้ามามันก็ดีอยู่แล้วเนาะต้อนรับนักท่องเที่ยวดีที่สุดแต่คนที่มาเยี่ยมเขามาเยี่ยมบ้านเราเราก็ทำให้ดีที่สุดเลยกัน
สำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นนครแห่งอารยธรรมมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากมายเช่นวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คูบ้านคูเมืองแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนอกจากนี้ยังมีเข้าป้านาลีนะครับอาทิทะเลขนมถนนเข้าพลายดำหมู่บ้านคีรีวงศ์อากาศดีที่สุดในประเทศไทยเขาล่วงที่สูงที่สุดในภาคใต้เข้าสู่อำเภอชะว่างนะครับและอีกมากมายรอต้อนรับนักท่องเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศขณะนี้ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานประกอบไปด้วยหน่วยงานภาครัฐนะครับส่วนกลางส่วนภูมิภาคและก็ผู้แทนจากหอการค้าไทยอยู่ระหว่างการปรับปรุงรายละเอียดก่อนที่จะแถลงข่าวนะครับเดินหน้าโครงการเป็นบิ๊กโปรเจกต์ที่หอการค้าและก็รัฐบาลได้ร่วมกันผลักดันเศรษฐกิจในระดับจังหวัดให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดครับและจะเป็นโมเดลเพื่อขยายผลกับจังหวัดอื่นๆในระยะต่อไปนั่นเองครับ
อืม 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 ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกันนะคะได้เป็นเมืองลักซ์แล้วนะคะ